Cast Minecraft ใน Let's Play นะครับ ก็ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ก็หายกันไป ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ กับ Let's Play Season 1 นะครับ มาครับเราก็มาเริ่มเล่นกันก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีคนจะเข้ามาแต่ตอนนี้ยังไม่เข้ามาทีนะครับ เปิด normal
มาแล้ว
ก็ตอนนี้ก็แค่อยู่ที่โรงเรียนนะครับเพราะว่าตอนเที่ยงเพราะตอนเย็นๆก็ไม่ค่อยว่างอะไรนะก็เลยหาเวลามาแคสตอนเที่ยงนะครับ
ใช่ เพราะตอนเย็นเขาติดงานเขาติดธุระ ครับ
มาครับก็ไม่ได้เล่นกันนานก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนะก็แ
บ้านเขาไม่มีเน็ต
ค่มาทำรถไฟไร้รางนะครับ รถรางไม่ใช้รางครับ
แล้วก็น้องหมา
ก็ไม่ได้ปรับปรุงอะไรมากนะครับ
ไอเดเริ่มบอกพรุ่งนี้
การปรับปรุงนะครับ
ไอเด
ก็ นี่ครับก็ได้ย้อมชุดสีเกาะชุดเกาะนะครับ ก็เนื่องจากชุดเกาะไดมอนด์ของผมนะครับ ตอนนั้นนะครับ ผมเดินเดินไปแล้วเจอซอมบี้ผมตกหลุมตายนะแล้วผมเป็นหลุมเล็กๆนะครับ
ตึง
ก็ผมก็ไม่ได้เจอ
อาทิตย์บอก สวัสดี
ผมก็หาไม่เจอพอเจออีกทีนึงก็ มัน พอเห็นลงไปนะครับก็ พอผมกำลังลงไปแล้วก็หายเลยครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ นี่ครับก็รถรางไม่ใช่รางก็ไม่ได้ปรับปรุงอะไรมากนะครับเซิร์ฟของผมก็มีอยู่แค่นี้ครับ เอาครับก็1 1 2 3 4 5 6 7 8 8คันก็น่าจะพอแล้วนะครับ ก็ผมว่า นี่อยู่นี่อยู่นี่เอาครับก็เพื่อนของผมก็กำลังมานะครับ
ใคร
ไอ้วุฒ
เยี่ยมใครใช่เนี่ยนะ
ไอ้วุฒ ให้เจมส์เล่นด้วย
ไอ้สัตว์แล้วมึงชอบมาเดินตรงนี้
ให้เจมส์เล่นด้วย
ขอเล่นด้วย
เลข2ทุกตัว 8 ตัว 8 ตัว เลข2 8 ตัว
เอาครับก็เมื่อกี้นะครับก็ขอโทษนะครับก็เพราะว่าผมไปบอกรหัสเน็ตเพื่อนนะครับ
เน็ตสปอนเซอร์ครับ
ก็เอ้า
เน็ตดับครับ
อะไรก็เอา
ฮะ แล้วทำไมเป็นแบบนี้
อะไรนะสองกี่ตัวนะ
ฮะ เฟลเหรอเนี่ย ก็หวังว่าทุกคนน่าจะทำเป็นนะกับรถนี้นะครับเพราะว่า
เซิร์ฟใคร
เซิร์ฟเราเซิร์ฟเนี่ย ที่ว่าทำฟาร์มตรงนั้นอ่ะ ก็ตอนนี้เพื่อนก็กำลังจะเข้ามานะครับกำลังเตรียมเน็ตอยู่ครับ บอกตรงๆนะครับว่าแหลกมากครับ
ไม่โหวตนะครับไม่โหวต
เอา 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 ก็ที่แหลกก็เพราะว่า
เฮ้ยเด็กซีซั่น0.15มาแล้ว
ยัง ก็ที่แหลกก็เพราะว่า เอาทิ้งไปก่อนเพราะว่า คมชัดมันเยอะนะครับ
ต่อที่หมาย
ผมเปิด100 700เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับคมชัดมันเยอะผมก็เครื่องผมก็เลยแหลก
เด็กนี่เซิร์ฟมึงนี่หว่ากูจำได้
ใช่ไงก็เซิร์ฟเราไง นี่ครับ
ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอ อันนี้อันเดิมเหรอ
ก็เล่นแบบ survival จริงๆเลยนี่ไม่ได้ปรับเป็นครีเอทีฟสร้าง
เด็กอยู่ไหน เออเนาะ เราเล่นกันตั้งแต่แบบตอนแรกเลย
ตั้งแต่ 0.11 โอ้
ก็แต่กูยังไม่ขาหักไงกูยังจำได้กูเคยเข้ามาอยู่ แล้ว creeper เข้าบ้านกู
เล่น
เดชสวัสดี
สำหรับซีซั่นนี้ก็ขอสักประมาณ15 part แล้วกันนะครับก็ไม่ต้องเอาเยอะเพราะว่าเซิร์ฟนี้มันนานเลยนะครับ
แล้วเราเล่นใหม่วะ มึงอยู่ไหนอันเด็ด
เราอยู่กับเธอนี่
อยู่ที่ฟาร์ม เนี่ยก็
โน่ไอเดดอยู่ด้านหลังโลก
ฟาร์มว่านี่ก็เป็นอะไรที่
เป็นอะไรที่อุบาทมากเลยนะครับ โดนหมากัดไอเจม
เกลียนมากเลยครับก็อย่าไปตีมันสิครับ
อยากตายอ่ะ
เหล็ก
เฮ้ยแหลกว่ะ
เฮ้ยทำไม เฮ้ยคน
แหลกสัตว์อ่ะ
โคตรแหลกเลย อุ้ยใครตีเนี่ย
กูหันไปอีกฝั่งมึงอยู่
อีวุตตี้
มึงแน่ไหมสัตว์
อีวุตตี้
ไปนอนไปไปนอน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 
เดชเชื่อเรา
ดูดิโคตรแหลกเลย
เดชเชื่อเรา
ไอ้สัตว์ใครตี
นะครับก็
เดชเชื่อเราทำเม
ปิดอยู่ปิดแล้ว ก็แป๊บนึงนะก็ ปิดเอฟเฟกต์อะไรหมดแล้วนะก็ ยังจะแหลกนิดหน่อยครับมีกระตุกอะไรบ้าง ก็เครื่องโทรศัพท์เครื่องนี้ของผมก็ โทรศัพท์เครื่องนี้ก็นานแล้วครับก็ผมซื้อมาตั้งแต่ นะครับ วุฒนอนวุฒ โอ๊ต
บ้าน DechGamer ขอนอนด้วย กูต้องยิบอะไรมาสักอย่าง
ไปนอนตรงนู้น
โอ้ยขอดาบไดมอนด์
เอาไปอันเดียวพอ ไปนอนที่อื่นวูด ไปนอนบนอพาร์ตเมนต์นู่นไหม
ธนูสัตว์
ไม่มี
กูมีครบแล้ว
วูดไปนอนตรงอื่น
แป๊บนึงขอแป๊บนึง
สปอนเซอร์
มึงแน่ใจเหรอว่ามึงไม่ได้เสก กูว่าแน่ใจเลย หมามึงก็ตามกูอยู่ได้ ขอนอนด้วยแล้วกัน เพื่อ
โคตรแหลกเลยวันนี้ ก็แค่ไปประมาณ8 นาทีนะครับก็ เป็นอะไรที่เยี่ยมยอดกระเทียมทอดมากนะครับ
อะไรคือเยี่ยมยอดกระเทียมทอด
ยอดเยี่ยมกระเทียมทอด
บ้านกูยังอยู่อ่ะเด็ก
โยโย่
เจมส์ชายเข้าร่วมเกม
ก็แล้วก็มาที่ย้อมสีชุดเกราะกันเลยนะครับ ก็สามารถย้อมได้เฉพาะชุดหนังแค่นั้นนะครับ ก็เสียงดังเป็นปกติครับอยู่ที่โรงเรียนครับเพราะว่าตอนเย็นไม่ค่อยว่างครับก็เลยมาแค่ตอนเที่ยงนะครับครูไม่อยู่ บอกแล้วไม่ใช่ไหม
เจมึงอัดกันเหรอ
ดูครับ
หมู
ประตูล่องหนครับ
ไหน อันนั้น MC อะสัตว์
วุ ดดูประตูล่องหน เข้าไม่ได้ดู
แล้วกูไปบุกไอ้เหี้ยเจมก่อน
อันนี้ก็เป็นที่ย้อมสีชุดเกราะนะครับก็ นี่ครับซึ่งผมก็ได้ย้อมมาแล้วนะครับ
โอ้ยใครตี
กูอยากเป็น MC อะโด
ใครตี
ขออนุญาตนะสปอนเซอร์ออกก่อน
ใครตี
ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
สปอนคือ
แค่มาบอกเรื่องการไม่ได้อัพคลิปนานนะครับ
บอกมาหน่อย
MC กูใช้ไม่ได้แล้วเด็ก
เดี๋ยวผมจะรีบๆไปครบสัก ผมจะรีบให้ครบ15 part เร็วๆเพื่อที่จะได้ไปเล่นเซิร์ฟใหม่นะครับ
เซิร์ฟใครอะ
เซิร์ฟเรานี่แหละแต่ว่าเล่นใหม่
เซิร์ฟกูตา มีเซิร์ฟลิฟต์อยู่เพิ่งสร้างใหม่
ไม่เซิร์ฟแบบว่างเปล่าเลยผจญภัยใหม่
งั้นสร้างใหม่เลยเด็ด
ฮะ
โอ้วันนี้อาจจะอัดนานสัก20เร็วๆยังเหลือเวลาอยู่ประมาณ 15 นาที
เซิร์ฟนี้ ต้องครบ12 part นี่ part ที่12อยู่ครับ
แล้วมึงจะสร้างได้ขนาดไหนวะ
สร้างแบบเซิร์ฟเวอร์จริงๆเลยทีนี้ไม่มีการครีเอทีฟ
ช้าชิบหาย กูไม่รู้จัก ลำโพงไม่ดัง ลำโพงไม่ดัง
วุฒอย่าไปเก็บข้าวก่อน
กูยังไม่ได้เก็บเลยกูถือเฉยๆ
เออ
เอานี้ได้ไหม
ตรงนั้นอ่ะได้แต่ที่ฟาร์มตรงนู้นอ่ะอย่
กูขุดหมดเลย
าเหยียบเอ้
ใครเหยียบมึงไว้สัตว์แค่กระโดด
อย่ากระโดดได้วุฒ
ไม่ในเราเรื่องของที่เราเพียงก็เข้านอนเราซ้อมไม่ยอมอะไรเกิดมาได้
วุฒปลูกกลับด้วยปลูกกลับปลูกกลับ
เราเจอก็งอนดูเจอ
ปลูกกลับด้วย
ไอ้ห่ากูฆ่าหมามึงไอ้สัตว์เอาหมาตามแต่กู เดี๋ยวปอนเนื้อให้มันกินก่อน มา อยู่ไหนล่อหมามึง เด็ดหมาหาย
วุฒ
ตาม
ไปปลูกข้าวกลับด้วย
ไม่อยากปลูกเลย น้อยสองไม่ยอม ตายตายตาย
ตรงนี้นะก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรนะก็ บอกว่าอย่างนั้นหน่อยครับ
ลงตรงขั้นตัวลงหัวสัตว์ ตายเส้นเอ็นแล้วเทียโยกกันสักนิดจนเพ้อไปตายแล้วเมื่อกับเจ็บ
ก็ที่ไม่ได้เจอกันนานก็เพราะว่า เด็กเรียนนะครับก็ไม่ว่าง
หมามึงนี่วัดได้ทุกที่ จะให้อาหารหมาก็ให้ไม่ได้
ก็ป้อนแล้วไง
กูจะให้มัน
เจ้าของ
ไอ้สัตว์
มันมีเจ้าของแล้วหมานั้นนะ
ใคร
เรานี่
ใคร โอ้ยมันแดกเยอะๆเลย ลูกกู โอเคมันตามกูละ เฮ้ยมันตามกูว่ะทำไงให้หมาตามวะ
ก็ป้อนกระดูกมัน
โบนะ
บน
เดี๋ยวกูเข้าในนี่ก่อน มึงสร้างยังไงนี่เด็ด
เข้าใน Nether เหรอฮะ
ไอ้นี่มันนรกไม่ใช่เหรอ
ก็ Nether เลย ก็
สร้างนี้ สร้างใหม่
เอาอันเนี้ยก็ที่ทำแบบนี้นะก็เพราะว่าเผื่อลงไปแล้วก็ติดลาวาติดไฟแล้วก็จะได้ออกมาแล้วก็ตกน้ำ
โอ้ยทำไมทะลุวะ <laughs> ทะลุ ทำไมกูโดดเอาได้ละ
เครื่องแหลก
ไปแล้วนะ
ไม่ได้เลย เอากูไม่เปิดแล้วดูช้าชิป เอาได้แล้ว ไอเจมส์ทำไมเข้าออกเยอะเยอะเยอะจังอะ หมาก็ยังตามมาแม้กระทั่ง Nether วุฒอย่าฆ่าดิ ฆ่าทำอะไร ไปเต้นตรงอื่นนี่รำคาญบอกมันไปเต้นตรงอื่น
ตายตายเหี้ยตาย
บอกว่าไอเดทในนั้นอยู่
เฮ้ยไปเร็ว
เออ
ไปมึงไปเต้นตรงนู้น
ตายพิกแมน
กูตายอีกแล้ว
เอาเดี๋ยวผมแคสอยู่
โดนซอมบี้ลุมอะค่ะ
ไปเต้นตรงอื่นนี่ รำคาญ
ยัดแม่ ไม่ต้องอื่น
ก็
เดี๋ยวกูปิดบลูทูธนี่จบแล้วเห็นไหม
สำหรับคลิป
ปิดเลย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  ปิดเพลงนี่
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ
ปิดหน้าต่างทุกบานเลยชิ